เอ่อก็ในส่วนที่เอ่อเรื่องของการเอ่อการ ที่รัฐบาลสหรัฐเนี่ยก็จะประเมิน TIER นะครับก็คือความร่วมมือในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์นะของประเทศไทยนะครับก็จะหลังจากนี้ไปน่าจะอีกมันไม่เกินสองเดือนนะครับนะซึ่ง ในส่วนของรัฐบาลไทยนะครับนะผมเองนะพร้อมทั้งกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็จะเดินทางไปประชุมร่วมกับทาง รัฐบาลสหรัฐนะครับในส่วนของ TIP Office นะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของของ TIER เนี่ยนะครับนะผมต้องเรียนว่า ในปีนี้นะครับนะรัฐบาลไทยเนี่ยมีความพยายามมากนะครับนะแล้วก็มีความมุ่งมั่นมากโดยเฉพาะ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับและเพราะนั้นผมก็มองว่าในเรื่องของสถานการณ์วันนี้นะครับนะ ถ้าเราเห็นนะครับ วันนี้ เราไม่ได้ทำเฉพาะในในประเทศนะคือต้องเข้าใจว่า ในเรื่องของการค้ามนุษย์เนี่ยนะวันนี้ ผมเองเนี่ยจะเดินทางไปประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผมเองก็จะไปคุยกับทาง รัฐบาลสหรัฐส่วนหนึ่งนะครับในส่วนที่ทำหน้าที่เกี่ยวเรื่องการ ดูแลเรื่องเทียเรื่องเรื่องเทียต่างๆนะว่า ในการดำเนินการเรื่องค้ามนุษย์เนี่ยสถานการณ์ในประเทศไทยวันนี้ไม่เหมือนในอดีตนะฮะวันนี้เราจะทำเป็นประเทศเดียวไม่ได้นะครับเราต้องทำเป็นภูมิภาคนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ TIER เนี่ยนะครับผมก็จะนำข้อมูลเหล่านี้ไปคุยกับเขานะครับว่า ในการที่จะดูแล TIER ต่างๆเนี่ยจะต้องดูเป็นภูมิภาคนะครับเช่นประเทศไทยประเทศกัมพูชาประเทศพม่าประเทศเวียดนามนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ทางรัฐบาลสหรัฐเนี่ยก็ต้องช่วยประเทศไทยด้วยนะครับในการที่ กดดันประเทศต่างๆนะครับเพื่อจะให้ความร่วมมือกับประเทศไทยนะครับในการที่จะปราบปรามกระบวนการค้ามนุษย์เนี่ยร่วมกันนะครับด้วยความจริงใจนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะเห็นได้ชัดเจนว่าขบวนการค้ามนุษย์เนี่ยไม่ได้หมายว่า ประเทศไทยทำประเทศเดียวเนี่ยแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับนะเหมือนกันเอาคนข้ามมาอย่าง smuggle เอาคนข้ามมาขนคนมาจาก พม่าผ่านประเทศไทยไปมาเลเซียนะครับ เหล่านี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า ผมก็จะนำข้อมูลเหล่านี้ไปคุยกันนะครับนะในเวทีของสหรัฐอเมริกาว่าการดูแล ประเมินคะแนน TIER เนี่ยจะต้อง ดูทั้งภูมิภาคนะครับนะแต่ไม่ใช่ต่างประเทศต่างดูตัวเองนะครับนะเพราะฉะนั้นจะต้องดูว่า ประเทศไหนเนี่ยไม่ให้ความร่วมมือนะครับนะรัฐบาลสหรัฐก็ต้องไป ให้การช่วยเหลือแล้วก็จี้ประเทศนั้นนะครับเหล่านี้เป็นต้นนะครับ